ก็อยากจะนำเรียนนะครับว่าในส่วนของวันเสาร์และวันอาทิตย์เนี่ยประเด็นสาระเป็นเรื่องของการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจ กรณีในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต คือเราต้องเข้าใจนะครับว่าบรรดาผู้ที่มีความรู้มีบรรดากูรูครูบาอาจารย์ก็บอกให้เราลดต้นทุนการผลิตเราเพิ่มคุณภาพ แต่ไม่มีในรายละเอียดเพราะฉะนั้นผมเองก็จะมาเติมสาระตรงนี้ให้เข้าใจครับว่าในการลดต้นทุนนั้นเราจะลดได้อย่างไร เราจะทำอย่างไร ส่วนการตัดสินใจเป็นเรื่องของพี่น้องเกษตรกร เรามาติดตามกันในตอนที่สามในวันนี้ต่อได้เลยครับสำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับ ในทุกวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์และวันอังคาร ก็จะเป็นประเด็นพืชเศรษฐกิจของเราก็คือในส่วนของทุเรียน และในส่วนของประเด็นวันเสาร์และวันอาทิตย์นั้น เราก็ได้เริ่มเข้าสู่สาระที่เป็นความรู้ความเข้าใจในด้านของการลงทุน นั่นหมายความว่ากระแสแห่งการลดต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรนั้น ถือว่าได้รับคำแนะนำจากบรรดากูรูผู้รู้ต่างๆ แต่ในความหมายของการลดต้นทุนเราก็ต้องมาทำความเข้าใจ เรานำเสนอไปแล้วนะครับในการลดต้นทุนในตอนที่หนึ่ง ในเรื่องของการลดต้นทุนในการป้องกันกำจัดวัชพืช ในส่วนที่สองก็คือในเรื่องของการ ลดต้นทุนในเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างดิน วันนี้เรามาสู่ การลดต้นทุนในกระบวนการที่สามในเรื่องของการจัดการใบ ในเรื่องของการจัดการใบนั้น เราก็ต้องเข้าใจครับว่าในระบบการทำสวนโดยเฉพาะไม้ผลทุกชนิด และเราก็เน้นไปที่ทุเรียน หลังจากเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จสิ่งแรกที่พี่น้องเกษตรกรทำก็คือตัดแต่ง เรามีความจำเป็นที่จะต้องตัดแต่งหรือไม่ นั่นคือประเด็นสำคัญที่เราต้องมาทำความเข้าใจ คือมันไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จนะครับ โดยธรรมชาติเองเนี่ย ทุเรียนเขาก็มีการตัดแต่งโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว จากกิ่งจากส่วนที่เสื่อมประสิทธิภาพ เราจะเห็นกิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปเอง ในส่วนที่สอง การจัดการกระตุ้นใบหรือชักนำให้แตกใบอ่อนมันมีความจำเป็นหรือไม่ และในส่วนของปัจจัยที่เรานำมาใช้ในการจัดการใบอ่อนนั้น เราสามารถที่จะใช้หรือลดต้นทุนได้อย่างไร เป็นประเด็นสาระในสองเนื้อหา ก่อนอื่นครับเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ในเรื่องของการที่เราจะทำการตัดแต่งนั้น ก็ต้องมีวัตถุประสงค์เป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะตัดแต่งเพื่ออะไร กรณีของการตัดแต่ง สิ่งที่เราเห็นในคำแนะนำในบรรดาของผู้รู้ก็จะต้องมีการควบคุมด้านบนคือ ตัดยดลดความสูงของยอด ตัดลดในส่วนของเอ่อด้านของกิ่งด้านนอกคือความกว้าง อันนั้นก็คือการควบคุมทรงพุ่ม ในส่วนของหลักการที่เป็นปฏิบัติต่อมาก็คือการตัดแต่งกิ่งภายใน การตัดแต่งกิ่งภายในนั้นก็จะเป็นการตัดกิ่งที่ ไม่สมบูรณ์ กิ่งที่ เจ็บป่วยหรือกิ่งที่มีโรคระบาด กิ่งที่มีความถี่หรือมีความ ใกล้ชิดกันเกินไปเพื่อให้เกิดความโปร่ง อันนั้นก็จะเป็นการตัดแต่งเพื่อ ที่จะได้ประโยชน์จากการแต่งก็คือเราจะมีกิ่งที่มีคุณภาพ เราจะมีสภาพกิ่งที่โปร่งอัตราการเกิดโรค หรือการเกิดศัตรูพืชก็จะลดลง ในส่วนที่สาม ก็จะเป็นการตัดในลักษณะของ กิ่งย่อย กิ่งแขนง ซึ่งตรงนี้เนี่ย มีความจำเป็น ในกรณีของตำแหน่งกิ่งเหล่านั้นนะครับ ก็จะเป็นกิ่งที่เคยทำท่าจะออกดอก หรือเป็นกิ่งที่แตกจากกิ่งที่เป็นกิ่งหลัก กิ่งเหล่านี้ บางครั้งเราก็มองว่าเป็นโทษ แต่ในบางกรณีเขาก็เป็นกิ่งที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะในสภาพต้นที่มีความทรุดโทรมจากการให้ผลผลิต หรือจากสภาวะการระบาดของศัตรูพืช หรือจากพฤติกรรมของเขา ซึ่งทั้งหมดที่ได้นำเรียนมานี้เป็นเรื่องของการใช้แรงงานทั้งสิ้นนะครับ แรงงานจากการใช้แรงงานในครอบครัว หรืออาจจะเป็นแรงงานจ้าง เป็นรายวันหรือจ้างเหมา ซึ่งทั้งหมดคือต้นทุน ทีนี้เรามาดูประเด็นกันครับว่าแล้วความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการเหล่านี้เนี่ย ถ้าเรามาดูในหนึ่งรอบปีการผลิต เอาเป็นสูตรสำเร็จที่ เราจะต้องเสียต้นทุนนะครับ นั่นก็คือหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตตัดหนักครั้งที่หนึ่ง การตัดหนักครั้งที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการปรับทรงพุ่มปรับภายในปรับด้านในด้านนอกทั้งหมด นั่นเป็นส่วนที่หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ต้องมาตัดแต่งแขนงอีก การตัดแต่งภายในทรงพุ่มเป็นการตัดแขนงอีกอย่างน้อยอีกสองครั้ง นะครับ ก็เป็นสามครั้ง ในลักษณะตรงนี้เนี่ยล้วนแต่เป็นต้นทุนทั้งสิ้น ถ้าเรามามองดูในลักษณะของต้นทุนเหล่านี้ ก็ถือว่า ค่าแรงงานในการตัดแต่ง เป็นต้นทุนที่ค่อนข้างจะสูง เพราะเราต้องเข้าใจครับว่าบางครั้งเนี่ยในสวนสวนหนึ่ง การตัดแต่งเก็บแขนงกิ่งกระโดงภายในเนี่ยมันไม่ได้แกะตัดแค่ครั้งเดียวนะครับ ในสวนหนึ่งอาจจะมีสามร้อยต้น เราอาจทีละหนึ่งร้อยต้นหรือสองร้อยต้น มันก็จะเป็นมูลค่าของการค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น ดังนั้นเราก็ต้องมาทำความเข้าใจในพฤติกรรมตรงนี้ว่าแล้วถ้าเราต้องการที่จะลดต้นทุนล่ะ ประการแรกสิ่งที่เราจะต้องลดต้นทุนได้ก็คือหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้ว เราก็รอให้ทุเรียนแตกใบอ่อน เมื่อทุเรียนแตกใบอ่อนแล้วนั่นหมายความว่าทุเรียนจะมีการแตกแขนงภายในส่วนที่หนึ่ง และมีแขนงภายในเสร็จก็จะเป็นการแตกใบอ่อนด้านนอก ครั้งที่หนึ่ง ดังนั้นเมื่อ ทุเรียนที่เราดูแลจัดการแตกใบอ่อนครั้งที่หนึ่งด้านนอกแล้ว เราก็จะทำการตัดแต่งภายในครั้งเดียวทั้งในส่วนของกิ่งที่เจ็บป่วยกิ่งที่ทรุดโทรมกิ่งที่เป็นโรคหรือกิ่งที่หนาแน่นเกินไปผมเลยย้ำว่านี่คือเวลาที่เหมาะที่สุดสำหรับการตัดแต่ง เราก็จะได้ประโยชน์คือครั้งเดียวเพราะบางครั้งเนี่ยพอใบด้านนอกเขาแตกใบอ่อนเต็มที่แขนงภายในก็แก่การตัดแขนงอ่อน ตัดเสร็จเขาก็จะแตกใหม่แต่ถ้าเราตัดแขนงที่แก่ หรือแขนงที่ แตกใบอ่อนมากลางเต็มที่แล้วเขาก็จะไม่แตกใบอ่อนเพราะฉะนั้นเราก็จะตัดครั้งที่หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะทำการดูแลบำรุงไปจนกระทั่ง การแตกใบอ่อนในใบสุดท้าย นะครับ ใบสุดท้ายเริ่มแตก พอใบสุดท้ายเริ่มแตกเนี่ยเราก็จะทำการแต่งแขนงภายใน เป็นครั้งที่สอง นั่นหมายความว่าการจัดการตัดแต่งแขนงภายในนั้น จะเป็นแขนงแก่ เมื่อตัดแต่งแขนงแก่แล้วในใบสุดชุดสุดท้ายก่อนการออกดอก เราก็จะได้มีการตัดแต่งแค่สองครั้ง หลังจากนั้นถัดไปเมื่อใบสุดท้ายเริ่มแก่แขนงก็เริ่มแก่ และแขนงเหล่านั้นจะเป็นตัวช่วยสำคัญในการส่งเสริมการออกดอกและเป็นตัวช่วยในการลดการแตกใบอ่อนคือเราต้องเข้าใจพฤติกรรมของทุเรียนก่อนนะครับว่าทุเรียนถ้าใบถ้าภาพต้นเขาอ่อนแอหรือทรุดโทรมสี่สิบห้าวันเขาจะต่อใบอ่อนใหม่ ถ้าสภาพต้นสมบูรณ์เขาปกติปานกลางหกสิบวันเขาจะแตกใบอ่อนใหม่ และถ้าสภาพใบเขาพร้อมสมบูรณ์เขาจะใช้ระยะเวลาถึงสามเดือนหรือเก้าสิบวันเขาจึงจะแตกใบอ่อนใหม่ นี่คือประเด็นหลักที่จะทำให้เรานั้นสามารถลดต้นทุนในลักษณะของการตัดแต่งได้ คือหลักการสำคัญที่ผมเองอยากจะให้เข้าใจนะครับว่าการตัดแต่งกิ่งเป็นการกระตุ้นให้เกิดการแตกใบอ่อนเพราะถ้าเราตัดแต่งไปในตำแหน่งใดก็ตามแล้วมันจะมีคำสั่งภายในต้นให้เกิดการเคลื่อนย้ายของฮอร์โมนออกซินไปในตำแหน่งตรงนั้นเมื่อฮอร์โมนตัวนี้เคลื่อนย้ายไปสู่ตำแหน่งนั้นก็จะเกิดสภาวะการแตกใบอ่อน นี่คือประเด็น แต่ว่าถ้าในกรณีที่เราตัดในช่วงที่อากาศเอื้อมหน่วย ระดับมีความชื้นสูง มีแสงแดดเข้ม มีความยาวนานแสงแดด เขาก็จะเป็นใบอ่อนด้วยระดับฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid แต่ถ้าในจังหวะที่เราตัด แล้วในเวลานั้น เป็นภาวะที่ต้นสมบูรณ์ มีความชื้นต่ำ มีความเข้มของแสงต่ำ มีสภาวะอากาศ ที่เริ่มสภาวะฝนทิ้งช่วง เขาก็จะไม่เกิดการแตกใบอ่อน แต่จะเปลี่ยนคำสั่งมาเป็นในเรื่องของการออกดอก ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีกันสักครู่ก่อนครับ
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 พ่น สองถึงสาม ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และ High Power สิบห้า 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 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า ยี่สิบสอง ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ไซฟามิน บี เค ไซฟามิน บี เค อะมิโนเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สิบเก้า ชนิด ขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง ห้าสิบซีซีเท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน บี เค สินค้าคุณภาพจากไซโฟ บริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านเราฟังสาระต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันต่อได้เลยครับเพราะฉะนั้นในการที่เราจะตัดแต่งตรงนี้จึงต้องหันมาทำความเข้าใจคือมีเหตุบางท่านครับ ต้องการให้ทุเรียนออกดอกก็ไปใช้สูตรสำเร็จก็คือ ตัดแต่งให้กิ่งให้โปร่งให้โล่งให้อากาศถ่ายเทให้เกิดความเครียดแล้วเขาออกดอก ซึ่งตรงนั้นเนี่ย เป็นไปได้ แต่น้อยมากถ้ามันเกิดสภาวะอากาศที่ไม่สนับสนุนคือมีความเข้มของแสงมีแดดที่ยาวนานมีฝนตกชุกมีไนโตรเจนสูงเขาก็จะกลายเป็นใบอ่อนดอกก็จะไม่สามารถออกได้ครับ ดังนั้นถ้าเรามาสรุปในหนึ่งรอบปีตั้งแต่หลังจากเก็บเกี่ยวไปจนถึงก่อนการออกดอกเนี่ยถ้าเป็นสวนโดยทั่วไปที่มีความขยันมีความเอาใจใส่ดูแลก็จะแต่ง เราใช้ต้นทุนถึงเกือบหกครั้ง แต่ถ้าเรา มาดูในมุมมองในลักษณะของประเด็นตรงพฤติกรรมการเจริญเติบโตของทุเรียน เราก็แต่งแค่ไม่เกินสามครั้งก็ถือว่าประหยัดต้นทุนไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับกับการลงทุน ประเด็นต่อมาในตำแหน่งที่เรามีการตัด ตรงนี้จะเป็นเหตุและเป็นจุดสำคัญที่อาจจะทำให้เกิดการระบาดของศัตรูพืชได้ เราจำได้นะครับว่าถ้าในกรณีที่เรามีการตัดแต่ง กิ่งขนาดย่อยกิ่งเล็กกิ่งแขนงกิ่งกระโดงกิ่งภายในส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมีการใช้สารเคมี ในลักษณะของการพ่นเพื่อทำความสะอาดหรือล้างต้นอย่างเช่นในตระกูล copper oxychloride copper oxide หรือจะเป็นในตระกูลของ copper oxychloride บวก copper hydroxide นี่เป็นประเด็นที่เราดำเนินการ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการ ระบาดของเชื้อเข้าไปในตำแหน่งที่เรามีการตัดแต่ง สิ่งตรงนี้ ถ้าเราปฏิบัติในลักษณะ รวดเร็วเบ็ดเสร็จ ก็จะพบว่าประโยชน์ของการใช้ปัจจัยเหล่านี้จะมีประสิทธิภาพคือไม่ใช่ว่าเราตัดทิ้งไว้นานแล้วเป็นเดือนหรือเป็นสองสัปดาห์แล้วเรามาพ่น เรื่องนี้ ไม่สามารถที่จะไปแก้ปัญหาในตำแหน่งที่จะมีเชื้อราแทรกซ้อนได้เพราะนั้นในลักษณะของการปฏิบัติเนี่ยมันจะต้องควบคู่กันไป เราเสร็จในหนึ่งกลุ่มหนึ่งโซนหนึ่งหรือหนึ่งแปลงหรือหนึ่งล็อกเราก็ควรดำเนินการอันนี้คือ กิ่งแขนงกิ่งกระโดงหรือกิ่งย่อย แต่ถ้าในกรณีที่เป็นกิ่งขนาดใหญ่ และมีการตัดแต่งเพื่อเอากิ่งที่เจ็บป่วยกิ่งที่เป็นโรคหรือกิ่งที่มีความถี่เกินไปในลักษณะที่บางครั้งเขาให้ผลผลิตแล้วก็ทรุดโทรมหรือเป็นกิ่งที่ ไม่ได้ประโยชน์ ในกิ่งเหล่านี้จะมีตำแหน่งแผลขนาดใหญ่ ดังนั้นในระหว่างที่เราดำเนินการเนี่ยเราก็ต้องดำเนินการให้เบ็ดเสร็จไปในครั้งเดียวกัน บุคคลที่เข้าขึ้นไปดำเนินการเนี่ย เราก็จะต้องให้เขาปฏิบัติไปในเวลาเดียวกันนะครับคือตัดเสร็จเราก็ต้องทำการควบคุมแผล ซึ่งผมเองนั้นก็อยากจะนำเรียนว่าการที่ท่านจะใช้ปัจจัย ในการไปทาแผลเนี่ยมันมีเหตุผลสำคัญคือเราต้องเข้าใจว่าในปีการผลิตนี้ฝนจะชุกและศัตรูที่เป็นตัวสำคัญที่สุดก็คือหนอนควั่นต้นทุเรียนหนอนควั่นต้นทุเรียนเขาจะมาวางไข่ในตำแหน่งกิ่งที่มีอาการตัด กิ่งที่มีกลิ่นเรียกแมลงกลิ่นที่มีลักษณะของอาการลำต้นเน่าหรือกิ่งเน่า เขาจะมาทำการวางไข่ในต้นฤดูฝนนี้แล้วก็ระบาดอยู่เป็นเวลา สองถึงสาม เดือนซึ่งถ้าเขา ระบาดรอบต้นต้นก็จะตายไปดังนั้น ในกรณีถ้าเราตัดเสร็จเราก็จะต้องทำการปิดแผลทันทีอาจจะด้วยตระกูลปูนแดงอาจจะด้วยตระกูลในส่วนของสารเคมีในกลุ่มของตระกูลคอปเปอร์หรืออื่นๆแต่ เราก็ยังมีเทคนิคคำแนะนำว่าอย่างกรณีการใช้สีสเปรย์ ตัดเสร็จ คือบุคลากรหรือคนที่ทำงานเนี่ยมักจะเป็นคนที่ไม่อยากจะไปทำงานหลายชั้นนะครับ เขาก็จะตัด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  คนรักษาคนทาก็มาทาทีหลังซึ่งนั่นหมายความว่ามันอาจจะเกิดการวางไข่ระบาดแล้วเพราะฉะนั้นคนที่ตัด ในย่ามก็จะมีกระป๋องสีสเปรย์เราก็ใช้สีสเปรย์พ่นปิดทับบาดแผลน้ำก็ไม่เข้าเชื้อราก็ไม่เข้ามันก็จะไม่มีเหตุที่จะทำให้ด้วงหนวดยาวหรือด้วงบาน้ำจุดดำมาวางไข่ มันจะเป็นการประหยัดประโยชน์แล้วก็สะดวก เพราะเขา ใช้อุปกรณ์ขนาดเล็กที่อยู่ในย่ามของเขาเราจะเสร็จทีเดียว นี่เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องย้ำในกรณีที่เป็นบาดแผลขนาดใหญ่ ทั้งนี้รวมถึงในส่วนของเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคลำต้นเน่านะครับโดยเฉพาะผมได้อธิบายมาแล้วว่ากรณีที่มีรูเปิดทางธรรมชาติจะเป็นตำแหน่งที่เชื้อราไม่ว่าจะเป็นไฟทอปธอราหรือจะเป็นในส่วนของเชื้อราฟิวซาเรียมซึ่งเขาระบาดคู่กันแล้วก็จะเข้าไปทำลายเพราะฉะนั้นในตำแหน่งตรงนี้จึงเป็นจุดสำคัญที่เราสามารถจะควบคุมได้ ในครั้งเดียวทั้งในด้านของการป้องกันกำจัดแมลงและในส่วนของเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืช ประเด็นสำคัญนะครับที่เราต้องหันมาทำความเข้าใจว่ากรณีการตัดแต่งเพื่อปรับทรงพุ่มเราทำครั้งเดียว เราจะไม่ดำเนินการต่อในลักษณะเมื่อเข้าสู่ฤดูการผลิตและคำถามที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจก็คือหมอทุเรียนก็ถ้าเราแต่งแบบหมอทุเรียนบอกที่นะ ตรงท้ายสุดคือในเดือนแห่งการจะออกดอกไม่ว่าจะเป็นเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนของภาคตะวันออกหรือจะเป็นธันวามกราของทางภาคใต้เนี่ย มันก็จะมีแขนงเต็มไปหมดเลยนะครับ กรณีของแขนงเหล่านี้เนี่ยแล้วเราจะตัดเมื่อไหร่ล่ะ แล้ว มันจะเอาตรงไหนที่เป็นตำแหน่งของการออกดอก พี่น้องเกษตรกรครับ ผมมีคำตอบในประเด็นตรงนี้ให้เห็นภาพครับว่าถ้าในกรณีที่เป็นกระโดงคือกิ่งที่ตั้งขึ้นเราตัดได้ตลอดครับถ้าเราอยากไม่มีแรงงานพอแต่ถ้าเราไม่แรงงานพอเราก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นเขาจะเป็นตัวดึงพลังงานลงมา ส่วนที่สอง ในลักษณะของ แขนงที่เกิดขึ้นอย่างหนาแน่นภายในเนี่ย เราจะตัดเมื่อไหร่เราจะทำการตัดเมื่อหลังจากทุเรียนออกดอกแล้ว กรณีหนึ่ง หมายความว่าทุเรียนออกดอกเสร็จ อยู่ในขนาดประมาณสักเหยียดตีนหนูมะเขือพวงอ่อนๆเราก็จะทำการตัด นั่นคือคำตอบหรืออีกกรณีหนึ่งเมื่อเราพบว่าสภาวะอากาศพยากรณ์อากาศชัดเจนแล้วว่าจากนี้ไปไม่มีฝน ฝนไม่ตกกลางวันสั้นกลางคืนยาว ความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะทำการตัดได้ เป็นสองเงื่อนไขนะครับเพราะถ้าเราไปตัดผิดเวลา ตัดในช่วงที่มีความชื้นสูงตัดในช่วงที่แสงแดดยาวนานตัดในช่วงที่ฝนตกสิ่งที่เราได้มาคือแขนง ดังนั้นเราก็ต้องเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้ ประการต่อมาแล้วดอกมันจะออกได้เหรอพี่น้องเกษตรกรครับ ตำแหน่งของการออกดอกคือใต้ท้องกิ่งและตำแหน่งที่เขาจะออกดอกได้นั้นเขาจะออกควบคู่กับแขนงแก่แขนงตรงไหนแก่ เขาก็จะมีการออกดอกซึ่ง ยืนยันว่าเขาสามารถที่จะออกดอกได้ตั้งแต่กลางกิ่งโดยไม่ต้องไปออกที่ปลายกิ่ง เขาสามารถที่จะออกได้ที่กลางกิ่งหรือโคนกิ่งเพราะเหตุผลสำคัญคือแขนงเหล่านั้นเป็นตัวดึงพลังงานลงมา แล้วก็เมื่อดึงพลังงานลงมาในตำแหน่งกิ่งแล้วตัวใบเหล่านั้นไม่ได้ใช้ครับเพราะซอส หรือใบแก่เป็นผู้ที่ไม่ได้ ใช้พลังงานอะไรเขาก็จะสะสมอยู่ตามตำแหน่งตรงนั้น แล้วก็ต้องเข้าใจว่า เขาสามารถที่จะทำให้เกิดการสร้างตาดอกได้ แต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรไม่สบายใจ ก็ให้เข้าใจก่อนว่าจากตำแหน่งกิ่งที่ทอดยาวออกไป เรามีแขนงเกิดขึ้น เราก็สามารถแบ่งกิ่งเหล่านั้นเป็นสามส่วน เราแต่งแขนงภายในส่วนที่หนึ่งได้คือจากลำต้นออกมานะครับ ตามสัดส่วนของความยาวของกิ่งก็คือแต่งได้หนึ่งส่วนเพื่อให้ท่านเกิดความสบายใจ อย่างน้อย มันก็โปร่งขึ้น สิ่งที่อยากจะย้ำ ต้องเข้าใจครับว่า แขนงเหล่านี้ ตัวเหตุผลสำคัญก็คือเขาจะเป็นตัวดึงพลังงานจากใบลงมาแล้วจะเกิดการถ่วงดุลกันระหว่างยอดด้านนอกทำให้ใบอ่อนด้านนอกไม่เกิดการแตกใบอ่อนในสภาวะช่วงปลายฤดูฝนนั่นหมายความว่าในภาคตะวันออกก็จะเป็นตุลาพฤศจิกาถ้าเป็นภาคใต้ก็จะเป็นธันวามกรานี่คือยกตัวอย่างนะครับว่าประโยชน์ของเขา จะเกิดขึ้นในลักษณะดังกล่าวแต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะทำการประหยัดต้นทุนเพราะ เมื่อดอกทุเรียนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการแต่งดอกและแต่งแขนง ที่เป็นแขนงแก่ไปในครั้งเดียวกันครับสำหรับวันนี้ของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ